ตรงไหนได้บ้าง
เราน่ะออกช่องเรานะคนนี้โอ๊ย เออประธานสวัสดีค่ะ
ทักทายชาวช่องอะไรนะทีทีเป๊ป
สาธุไปเอากระเป๋าก่อน อะไรนาฬิกาปลุกไม่นาฬิกา
คนที่อะไรกี่โมงแล้วกี่โมงแล้วกี่โมง
ไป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 
ก่อนตื่นยังก่อน
นั่นน่ะดิ
เฮ้ย ไอ้เหี้ยใครใครไม่ไปปลุกเพื่อนกูตอนแรกก็นึกว่าตื่นแล้วนึกว่ากำลังแต่งตัวอยู่ แหม นอนกองกันอยู่สามคน เหนื่อยอยู่นะวิ่งไปตามเนี่ย นัดรถออกตีสาม ตื่นตีสองห้าสิบ เฮ้
ดีใจไหม
ดีใจ เพื่อนนั่งด้วยดีใจมาก
อภิรักษ์
คู่หาพี่รักคือใครคู่หาพี่รักคือใคร
คู่อภิรักษ์คือ คือนิวแน่เลย
ไม่เอานั่งบ่อยแล้ว
อีสาน เยี่ยมมาก นิชานะคะ
ไม่รักคนเดียวได้ไหม
ตังนั่งกับนิวเฟรมนั่งกับดีม
ไม่ดีใจเหรอ
ดีใจ
เปรมสลับไหมเปรม
โทรหาพี่รักก่อน มันยังไม่มาเลยทุกคนตอนนี้
โอ้รออยู่ตื่นยังก่อนนั่น อภิรักษ์กับโชกล้วยนั่น ว้าวคือจังคนบอเดนอน
กูซื้อมาไปเซเว่นมา
ไปซื้อเซเว่นมาเลยเหรอ
ผมไปเซเว่นมากูไม่ได้ซื้อเซเว่นมา
ไปซื้อมาไปเซเว่นมา
ไปซื้อมาเซเว่น กูต้องถืออย่างนี้อีกกี่ชั่วโมงอะ
จนถึงโคราช
หลับสบาย
สามสิบนาทีแล้วเนาะในการทำภารกิจส่วนตัวแล้วก็กินข้าว
มึงเขาจะขึ้นรถกันหมดแล้วก็จะไปกันแล้ว อย่าทำหลุดอีกนะเปรม
รีรันตำนานรีรันตำนาน
รีรันตำนานห้ามทำหลุด ดูไว้เลย
เดอะเออ
ฮัลโหล Good morning ตอนนี้เราอยู่ที่ มหาวิทยาลัยเทคนิคสุรนารีนะจ๊ะ
นี่
ว้าว
ส่วนนี้คือตึกสิบสอง ถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้าจำผิดก็ถือว่าผิดโอเค
ถึงแลบแล้ว นี่เราออกมาจากห้องอาจารย์ใหญ่แล้วนะ แต่ว่าแบบ เวียนหัวมาก เป็นแบบนิชาแล้วก็เป็นอีก โชกุนยังอยู่ในนั้น อ่ะเราไม่ไหวแล้วเรา
เราหิวข้าว
โอ้
เป็นคุณเป็นยังไงบ้างครับ
ผมสนุกแต่ว่าผมวิงเวียนวิงเวียนกับฟอร์มาลีน
พอมันมอมารีนออกจะหอม
มีรูปอันนี้อะไรอ่ะ นี่ไงห้อง เป็นเตียงอันนี้แน่เลย แต่ว่าห้องมันต่างกันอยู่ เอาเลขห้องไปซื้อหวยได้นะทุกคน
นี่
อันนี้คือถ่ายคลิปเหรอ
อ่า
ถ่ายรูป
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
ให้กูบอกก็ไม่ได้ ต้องเปรมต้องเป็นเปรมเอาเลย
นี่นะทุกคน นี่นะทุกคนเราถึงห้องแล้ว นี่สี่เตียงสี่คน เป็นไงเป็นไงคุณปัน
เลิศสี่เตียงสี่คน
นี่
นี่ไงสวยนี่ไงสวย
บรรยากาศบรรยากาศ เป็นไง
ก็มี
เอาดี เฮียได้คอนเทนต์อีกแล้ว มึงทำให้มันแยกกินยังไงอะ อย่างนี้เหรอ
ไม่มันเป็นคนละส่วนกัน
เออ มันแยกส่วนได้เออ กูรู้ว่าเราหนังขยะแตกจริงไอ้เหี้ย
ไม่รู้แต่ตอนนี้เราควรลงไปข้างล่างเพื่อไปเทอร์มินอลไหม ไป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 
ลงทีเป๊ปไหม ถ้าลงจะถ่าย ถ้าไม่ลงจะไม่ถ่าย
ลงนี้ลง
ไม่ลงแล้วไม่ลงแล้ว ก็แล้วแต่ไม่ห้ามถ่าย
ลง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  ไม่ลงแล้วไม่ลงแล้ว
เอ้ย
เจ็บหนัก เหี้ยลื่นกลางถนนเกือบโดนรถเหยียบตาย
ทีหลังแพรวาไหม
ไม่หลงหรอก เดี๋ยวครูก็จะพาเราหลงเอง
นี่คือเรามาเทอร์มินอลนะทุกคน ใช่ไหมใช่ไหม ทีเป๊ปสีสาว
ให้เซ็นเซอร์หน้าไหม
เอาเลยมึงสีเขียว กูเชียร์สีเขียว สีชมพูมันไม่สวย คิตตี้ คิตตี้ คิตตี้แดง ทุกคน เอ้ย ถ่ายตอน ทำไมตอนนี้เราเจอของน่ารักมาก แหวนเรืองแสงค่ะ นี่ เดี๋ยวเราจะซื้อไปให้ นี่น่ารักมาก โอเคเลย เฮ้ยน่ารัก ใส่พรุ่งนี้เลยใส่พรุ่งนี้เลย
เฮ้ย มีร้านถ่ายรูปด้วยถ่ายไหม กี่บาท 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 ไม่ใช่มะม่วงก็ร่วงได้นะ
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนตัวไหมคะเปลี่ยนตัวไหม เออไม่เปลี่ยนตัวสักที
เอ้าไม่เปลี่ยนหรอ
เปลี่ยนเปลี่ยน รู้สึกยังไงกับเพื่อนคะ รู้สึกยังไงกับเพื่อนคะ รู้สึกยังไงคะ
รู้สึกเหมือนเพื่อนเราจะเป็นเจ้าหญิง
พี่หนูลูก ไปหาจับไปทั่วเด้อวันนี้ฮาร์เบอร์แลนด์ อันนี้โรงหนัง น้องหลามไงที่คีบไม่ได้เมื่อตอนไปซูนีไง น้องหลามไงเปมน้องหลามไงที่คีบไม่ได้เมื่อตอนไปซูนีไงซูนีไง น้องหลามไงเปมน้องหลามไงที่คีบไม่ได้เมื่อตอนไปซูนีไง น้องหลามไงเปมรีรันตำนานบอก
เฮ้ยต้องอยู่ด้วยกันด
อ้าวอย่างนี้เลยเหรอไอ้ดิ
ิ ชวนคุยหน่อย
เป็นไงบ้างคะเรียนเอ้ยไม่ใช่ไปไปไปเดินมาไปเดินมา
สนุกมาก อันนี้อะไรอ่ะ
ไปเดินมากี่ชั้นครบไหม
อ๋อ ไปเดินมาตั้งห้าหกชั้นเนี่ยทุกคน
นี่
เดินยังไงอ่ะ ขึ้นลิฟต์อย่างเดียว ขึ้นลิฟต์ ไม่ค่อยมีอะไรเนาะ ได้อะไรมาอุ้ยทุกคนอย่าลืมมากันนะ แฟนแฟนบ๊ายบาย
เอาเดี๋ยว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 
เจ้าของเพลงใหม่ยายายา
ร้องร้อง
เอาทิชชู่ก่อน เอาทิชชู่ โอ้ยนะ
มึงมันเป็นหอนะแม่เหรออะไรนะมันคืออะไรนะ
แทงเก็บน้ำหมู่บ้าน เอาเหรอ แม่เพิ่งออกจากถ้ำมาลูกเอ้ยแทงเก็บน้ำเนี่ยมันหน้าตาเหมือนแทงเก็บน้ำแถวบ้านแม่เลย แทงเก็บน้ำหมู่บ้าน
รู้จักปะ
นั่นแหละนั่นแหละประปานะลูกรู้แต่ว่าประปาข้างโรงเรียนเราน่ะ เธออีกหมื่นวันแค่เป็นตุ้มที่เธอจากร้านค้า อยู่กับฉันไปนานๆ นะเธอ
โอ้ยอย่างนี้อย่างนี้เมื่อกี้นี่
อย่าดื้ออย่าซน
แก๊งเราซื้ออะไรนะ
อะไรกูซื้อมาแค่พอกินคนเดียวกูไม่ต้องเลยกูแบกอะไรกูซื้อมาแค่พอกินคนเดียวกูไม่ต้องเลยกูแบกบุกอะไรบุกตลาดเซฟวัน
แก๊งอะไรนะทีเป๊ปทีเป๊ป ทีเป๊ปแก๊งอะไรนะทีเป๊ปทีเป๊ป ทีเป๊ป เออไปหมดละ
ป่วนตลาดเซฟวัน
อยู่นี่จ้า
พี่เป๊ป พี่เป๊ปรายงานตู้อ่ะเป๊ป เราซื้ออะไรไปกินที่ห้องเราดีฮะ รูปอะไรอ่ะ
หัวเราะเยาะเราหัวเราะเยาะกูอีก
อีนี่เดี๋ยวกำมลพรหายเร็วๆไปตาม
เธอนั้นอยู่นี่เอ้าเธอนั้นอยู่ไหน
หัวเราะเยาะเราหัวเราะเยาะกูอีก
อีนี่
ไปกันเลยค่ะทุกคน
ไปกันเลยค่ะ กูว่าคลิปมันได้เบอร์หมดเลย
หมดอะ ไม่ต้องดูหรอกคลิปนี่
เพราะฉะนั้นกูว่าถ่ายแต่หน้าเราอ่ะดีแล้วมึง
ไปหาหน้าเราไป
ถ่ายบรรยากาศ ขอให้ถ่ายแต่หน้าก็ถ่ายแต่หน้าอย่างนี้เลยเพราะว่าจะเห็นคนอื่น จะได้เบอร์นะคะทุกคน
กูอยากถือกูอยากถือโอ๊ย คือตอนนี้ที่เห็นอยู่ในคลิปก็คือมีแค่สามสาวสี่สาว
มีคนแค่นี้แหละ รู้สึกยังไงบ้างคะ
อ้าว
อ่า
อ้า ว
อะไรอ่ะ
จริงจังด้วยนะ
เออของแท้นี่
จ่ายเรียบร้อยนะ
เตรียมสแกนแล้ว นี่แหละค่ะทุกคน
กินจนโฟนก่อนเด้อ
นี่ ดีมบอกให้ถ่ายนะคะทุกคน โอ๊ย ดึง
ใครมาแล้วก็
อ่ะนี่นี่นี่ งั้นเดาตัวนี้เท่าไหร่
ร้อยหนึ่ง ร้อยหนึ่ง
ผิด สองร้อยห้าสิบ
ไอ้สัตว์ เอาขอไม่เลย
ไม่ให้
ให้เลยนี่
เอาไม่มีเสียงมึงร้องเพลงไม่ได้แล้วแจ็คกูเป็นห่วงกูเป็นห่วง
ก็ดี ที่นั่งกูกับเปรมคือมัน
เต็มไปหมด
เออเตือน โอ้ยวุ่นวายจังเลย โอ้ยตายตายเรียกว่าไฟอะไรนะมึง ไฟแดนเซอร์อะ เราพอกับดาราตอนนั้น
เฮ้ยเฮ้ยถ่ายทำไมเนี่ยอย่าถ่าย
อย่าถ่ายอย่าถ่าย
อย่าถ่าย
งัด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 กระแดงงัดกระแดงงัดกระแดงงัดงัดกระแดงงัดกระแดงงัดกระแดงงัด
ห้องกระปุกเหรอ ไม่ห้องกระปุกสองศูนย์ดีกว่า การเสียบนี่ไงไม่เสียบมันก็ไม่มีไฟ มึงมันจะไม่มีไฟ มันบอกให้ไปด้วย
เอาเอาไป
จะไปไหนกัน
จะไปไหนกัน
จะไปไหน คีย์การ์ดอยู่ในห้อง
ใครปิดประตู มึง
ชั้นสองในบ้านอยู่ด้วย
กล้า กล้ามีการ์ดเกมไหม
กูเข้าห้องไม่ได้
มันบอกอะไรกูจะบอกว่าให้เอาออกมาเหรอ
คอนเทนต์ใหม่
มีคนอยู่ในห้องไงสภาพ
นี่ไงมันลงมาแล้วลงไปซื้อมาม่าเลยปะ
กูไม่มีเกิบ
สีอะไรนะกูไม่มีตังค์
สี่
เราจะได้เข้าห้องแล้วนะทุกคน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ใช่ค่ะ น้ำหงอะ ทิชชู่ไหนทำไมน้ำมันเป็นอย่างเงี้ยอุ้ยมึงดูน้ำดิ
ลำใหญ่มึงนี่นะ
มึงมึงดูน้ำดิ
น้ำเปล่า ไม่ใช่กู ไปฉี่ก่อนฉี่
จะแตกเพื่อนคุณก็ได้ สวรรค์รู้หรือเปล่าว่าเราจะทำคอนเทนต์
เอาเสื้อนิชาเช็ด โอ้ยกูเหนื่อย อะไร กูดูตอนนี้ได้ไหม
ไม่ได้
โอ้ขี้เกียจขึ้นขึ้นลงลงโว้ย
ลองกินดิ กูมาปะ
อยากกิน
วินมอเตอร์ไซค์ กูกะจะซื้อมาเกาหลีกับใจบอกวินมอเตอร์ไซค์โอ้กูถอดละ เปิด feel ดีๆ ตอนระบายสี เปิดเพลงแดง กูขอเป็น
ไม่เอาอย่าปิด
อารมณ์ศิลปินกำลังมา
ปิดคลิปปิดคลิป
เป็นคลิป อี พี แรกเหรอ ทุกคนคะฟังกู ไม่มีอะไร
โอ้ย